สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาถึงทุกคนวันนี้พบกับช่อง Lattana Channel เนาะวันนี้สิพาทุกคนมาปลูกอันต้นมะถั่วก็บักถั่วเนาะเฮ็ดปลูกผักสวนครัวเนาะมื้อนี้ <laughs> อากาศมันดีอากาศซำเมืองลาวเนาะก็เลยเริ่มปลูกอ่าบักถั่วแล้วก็ผักสลัดแล้วก็ผักกาดผักหยังเนาะเฮ็ดสวนครัวหลังบ้านเนาะมากินซะนะสิปลูกซอยแม่บ่โอ้ยคิดสิปลูกซอยบ่โอเคมามาเริ่มปลูกบักถั่วพอได้กินอยู่เนาะตรงปีกายก็ได้กินเนาะมันง่ายเนาะ ก็กินเป็นนั่นเนาะมันยาวๆนะมันปีกาย กับอันนี้เขากาไว้แต่เดือนแล้วเนาะมันก็กุกยาวแน่นะมันก็ปลูกไหลเนาะ
นั่งลงมานั่งก็น่าจะ ลองลองได้ไร
ก็เลยเก็บกินอยู่เนาะ <laughs> กูปีก็พอเลยกินหยอดอยู่ผักสวนครัวหอยย่ามมันนี่เด้หอยย่ามหอนละหอยย่ามหอนแต่เริ่มปลูกไปละก็บักถั่วสีม่วง สีอิฐกับสีอั่นสีขาวเนาะต้นมันอยากเอ่อต้นมันใหญ่ละเพราะว่าเขากะไว้ต้นเลยเด้เขากะไว้ตั้งบางเดือนว่าได้เดือนปลายแล้วคันเฮามาคันเฮาบ่กล้าไว้จนมันนานมันนานอันนั้นเนาะมันนานเกิดก็ได้เก็บยอดอยู่เด้อพี่น้องแต่กูปีก็พอได้กินยอดอยู่ผักสวนครัวผักปลอดสารพิษปลูกเองกินเองเนาะ <laughs> ปลูกเองกินเองซื้อเขาก็แพงเด้ถั่วอยู่ในบ้านก็แพงแพงถั่วคำนวณเป็นสี่ห้าดอล เบื้องล่างปลูกจนได้ขายเนาะ เพราะอากาศมันร้อนเด้ที่บ้านนี่ปลูกแต่พอได้กินแหล้ว ปลูกได้ขายคือบ่มีดอกเนาะ บ่มีหม้องปลูก ได้หลายเติมเนาะเลยสองนาน ว่าปลูกแค่นั้นนี่นะเพราะว่ามันบ่พอ ตัวนี้ซีอิดได้นี่ อีซีอิดนำเนาะซีอิด
ตัวนั้นแหละตัวนี้สิเอาแล้วมันสีอ่ะ
ซีอิดนี่บ่ อะไรแนวอยู่ซีอิด
เอาตัวนั้นไปปนกันกับบักตัว
บ่ปีกายอืมมักยาวปีกายหน่วยมักยาว บ่แม่นซีดอกซีนะ ธรรมดาเนาะ อ่าฮะ ตัวนี้ได้ได้ในมาจาก ครูบาเนาะครูบาเพิ่นเอามาให้ ขอในก่อน ปลูกพอได้เก็บกินเนาะเสาแดง <laughs> ผักสวนครัว
ว่าก็นั่นน่ะเพิ่นเพิ่นปลูกเป็น
ปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษนะพี่น้อง
เพิ่นปลูกเป็นอันนั้นแล้วก็มันดินกว้างเนาะอยู่ก็เพื่อน
เออคันดินกว้างนี่แฮะสิปลูก หลายอย่าง
เพิ่นปลูกขายเอาเงินได้
พอมักปลูกฝัง อ๋อ พอมักปลูกมักฝังเนาะ เพราะอยู่เมืองลาวเคยปลูกกัน ปลูกจนได้ขายย้อนนะอยู่เมืองลาว ปลูกมักพริกปลูกผักบักถั่ว บักถั่ว ปลูกจนได้ขายย้อน มักปลูกผักสวนครัวเก็บกินปลอดสารพิษเนาะ ไปซื้อเขามันก็แพงเลย ได้ปลูกกันยามร้อนนี่แหละพี่น้องยามหนาวบ่ได้ปลูกหนาวหลายคันหนาวก็หนาวพี่อยู่บ้านนี่คันร้อนก็ร้อนพี่ก็ร้อนจนตับสิแตก คันหนาวก็หนาวหนาวแท้หนาวว่า โน่เต็มหมดแล้ว ก็สิเฮ็ดเป็นแถวไว้เวลาเฮ็ดขางมันจะง่ายเนาะให้มันเลือกขึ้นตามขาง ถ้าเคยถามตัว ถ้าหมกทั่ว ต่างประเทศพี่น้อง
น้ำมาจะไปซื้อนี่มึงอยากกินน้ำได้
ถ้าหมกทั่วต่างประเทศ ก็ได้ใส่อยู่เนาะข้ามหมกทั่วต่างประเทศ เดี๋ยวมาเบิ่งข้ามหมกทั่วต่างประเทศพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะ แล้วแต่ ค่ะบักถั่วตามประเทศ เก็บมาแต่ป่าพี่น้องค่ะบักถั่วตามประเทศเป็นแบบนี้เนาะ ประมาณนี้แหละ เก็บมาเต็มฝุ่นแต่ป่าไปย่างเลยเก็บมานำต้นกะ แล้วพี่จะไปซอยแม่ปลูกบ่ จะสิปลูกเป็นจะบ่ ปลูกเป็นดอกเดี๋ยวผักสลัดงามๆพี่น้อง ซื้อเข้ามาซื้อเบี้ยเข้ามา ปลูกกินเองปลูกกันมันอากาศมันร้อนเนาะ ปลูกกินเองได้ เฮ็ดสวนครัวอยู่หลังบ้านได้เนาะ บ่คืออากาศหนาวและอากาศหนาวมันเฮ็ดบ่ได้ ต้องเฮ็ดอากาศร้อน ต้องปลูกได้ งามบ่ผักจ้ะ เอาดินไปเลย งามงามเบี้ยผักอะใหม่ ปลูกมาผักสลัดแล้วก็ปลูกอ่ะ ผักพริกเนาะ ถั่วกินเอง อยู่หลังบ้าน ปลูกผักปลอดสารพิษ ปลูกผักกินเองเนาะ ผักปลอดสารพิษ เป็นหลายเติบเลยนี่ในน้ำ นั่งตังก็ ผักงามๆนะ เบี้ยผักเขาจะปลูก ปลูกปลอดปลูกผักปลอดสารพิษกินเอง ผักสวนครัวพอเลยพอเลยเก็บยามเช้ายามแลงว่าซะ ยามร้อนพอได้กินอยู่เนาะผัก ยามหนาวมันปลูกบ่ได้เพราะว่ามันน่ะอากาศมันหนาวหลายอยู่บ้าน มันบ่คืออยู่บ้านเมืองลาวเราเด้เมืองลาวเรา เมืองลาวเรามันนั่นปลูกอ่ะได้ทุกอากาศเนาะเพราะมันร้อนเด้ อากาศมันร้อน เบี้ยมันงามๆเนาะ ปลูกผักกันสลัดหนึ่ง ค่ายังหน่อยจนได้ขายหย่อนนะ <laughs> ปลูกผักสลัดขายเด้ค่ายังหน่อย ค่ายังหน่อยมักปลูกมักฟังเนาะ ปลูกก็ไม่เถาเลยไม่เถาพาปลูก ที่เหาะแล้วตีตะเสีย ปลูกผักสลัดจนได้ขายหย่อนนะค่ายังน้อย <laughs> ขายหน่อยมักซื้อมาขายเด้ขายทุกอย่างนะ
พอได้เก็บกินเนาะบ่ได้ซื้อผักปานใด
ขายหมักหมอกหมักไหม้ บ่ค่อยได้ซื้อปานใดเนาะยามร้อนเพราะว่าได้เก็บผักหลังบ้านกินบ่คือยามหนาวยามหนาวมันปลูกบ่ได้มีแต่สโนว์เต็มอยู่
ปลูกบักถั่วบักถั่วก็เลยขายหย่อนบักถั่ว
ใช้ได้แต่ยามร้อนแหล้วปลูกปลูกได้
ถั่ว
แล้วก็ปลูกผักปลูกผักกับสวนครัวหลังบ้านกินเองบ่ต้องไปซื้อเขาเนาะซื้อเขามันแพง เอ่อบักกอกพริกคือกัน
ผักสลัดงาม
ซื้อเขามันอยากแพงแต่นั่นก็แพงเนาะอันนี้เราปลูกแล้วมันก็เลยพอได้ได้เก็บกินหลังบ้าน ครอบครัวเรามันน้อยคนมันน้อยเนาะ บ่คือครอบครัวใหญ่ครอบครัวใหญ่เขาเจ้า ต้องได้ซื้อ งามบ่พี่น้อง งามบ่พี่น้อง แน่ๆ เอาก็สิมาปลูกต้นซ่าเนาะพี่น้อง ซื้อต้นซ่ามาต้นหนึ่งเอาไว้ใส่ต้มเฟอ <laughs> ปลูกไว้ปลูกไว้งาม ผู้ปีต้องได้ปลูกเนาะยังคิดได้ก็ปลูกต้นหนึ่งเอาไป ต้มเฟอบ่ มันเป็นยาเด้ เด้งามบ่พี่น้องต้นซ่า ซื้อเข้ามา พอได้ปลูกต้น ต้นหนึ่งไว้แย่งเนาะ ปลูกไว้แย่ง ไปกินน้ำมันแหละเพราะว่ามันเป็นยาเด้ ใส่เฟอใส่หยังก็ ก็ได้
พักอยู่
ให้หดผัก จะปลูกพริกเตอร์นะพี่น้อง
Daddy, one more look.
มากินกันไปนะ
ใช่ไหมวะเข้าไปได้ปะเข้าไปเอาหน้าปะ
I don't want to play anymore.
แม่นยังหมาบ่ตึงตะตึงตะอยู่นะ
มา มาขางเรือน
The war. Yes, yes, a war.
เฮ้ย
แน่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 นั่น
เออตะโมสิ ตะโมสิปลูกซอยบ่
นั่นนั่นนั่น
อาสิ ปลูกซอยบ่บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดอู้สมมุติสิปลูกซอยอีกโอ้ good boy คิกแสปลูกซอยมามีบ่ปลูกซอยกันมาบ่โอ้โอเคโอเคแอนก่อน
แต่ว่าคือเฮาปลูกใหม่สิเฮาหดโลดก็ได้บ่
บ่แล้วสอง
สองสามมื้อพุ่น
อ่า
ตัวนั้นค่อยละฝาดไป
นี่ฝากรถมันอ่อนเลย
โตผักแพรวกับบักเลนน่ะใส่แล้วได้เห็นบ่เขียวขึ้นขึ้นขึ้น
รถที่หนึ่งรถที่หนึ่งแม่มัน
โอ้ย
Yeah. Yeah.
ทำมันนั่นทำมัน
Yeah.
ยังรถที่หนึ่งสองเถื่อ
Yeah.
ยังบอกได้อีกได้แค่มาอีกวะยังบอกโอ๊ยรถพักบ่ Good girl Victoria โอ๊ยเออสักเคสักเค Thank you
I'm
ไปที่สั้นไปยังวะยังมาจังซึ่งซึ่งอยู่เนาะยังมาหน่อยเนาะมาสามเพื่อน
เดินเดินมา
ปลูกทุกอย่างเนาะ <laughs> ที่ปลูกใส่มามีหวะโอ้ยคิงสตันไงก่อนยังปลูกเอาอย่าฝ่าที่วิกตอเรียอย่าฝ่า
<laughs>
เปล่าเออจะปลูกซะ
Mommy,
yes
look. Look.
อ่ะ
Go up.
เออโอเคปลูกเก่งหลายคิงสตัน good boy จะหนาวจะก็หอนจะเย็นปลูกได้ก็มาหดปะน้องก็สิมีปุ๋ยชีวภาพเด้ปุ๋ยเอ็นเฮ็ดเองเนาะ <laughs> ปลอดสารพิษใส่หยอดใส่หน่อยหนึ่งรดผักพอบ่ให้มันนั่นให้บำรุงมันให้มันผักงามเฮ็ดเองเนาะปุ๋ยชีวภาพบ่ต้องใส่สารเคมีผักปลอดสารพิษเด้แต่ว่าน้ำใส่เต็มเนี่ยใส่หน่อยหนึ่งบำรุงให้มันได้ให้มันงามเนาะให้ผักมันงาม ก็เป็นอันแนวมันเป็นหมากมันก็เป็นหมากหลายหั้นน่ะ แนวใบมันก็ใบมันก็สิงามเนาะ คันเรารดอั่นอาทิตย์หนึ่งสองเทื่อ รดปุ๋ยชีวภาพให้มันงามให้ผักมันงาม เราบ่ต้องใส่ปุ๋ยเนาะ เพราะว่าเราอั่นเฮ็ดอั่น มันปลอดสารพิษเดะเฮ็ดกินปลูกปลูกกินเองมันปลอดสารพิษ
น้อยมันก็หมุนได้แต่ตา ลูกมันนะ
เราก็มารดใส่เนาะ นานเลยผักสลัดงามบ่พี่น้องปลูกเลยนานหนึ่งเนาะ ปลูกแล้วเบิดล่ะ ปลูกผักถั่วหมักอันหมักพริก แล้วก็ผักสลัดแล้วเบิดเลยเนาะ อาทิตย์ที่หน้านี่แปลว่ามันนั่น ขึ้นงามเลยนี่ อันวิตามินนำเนาะคันรดวิตามินแฮ่งสิงามผักแฮ่งสิงามเนาะ คลิปนี้ก็สิไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อบ๊ายบาย